ในการทำงานกับสารเคมีอันตราย นับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าใจถึงคุณสมบัติพื้นฐานของสารเคมีในแต่ละประเภท โดยศึกษาได้จากเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี หรือ เอส ดี เอส การลดความเสี่ยงอันตรายจากสารเคมี วิธีการควบคุมโดยรวมเพื่อลดความเสี่ยงอันตรายจากสารเคมี ที่ควรนำมาดำเนินการเรียงตามลำดับความสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง กำจัดหรือเคลื่อนย้ายสิ่งที่เป็นอันตรายออกจากที่ทำงาน ได้แก่ ไม่ใช้สารเคมีหรือสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในโรงงาน สอง ใช้กระบวนการ อุปกรณ์ หรือสารเคมีที่ปลอดภัยกว่าแทน สาม จัดให้มีพื้นที่สำหรับสารเคมีโดยเฉพาะแยกออกจากคนงาน โดยจัดพื้นที่เป็นระบบปิดสำหรับสารเคมี ย้ายคนงานหรือสิ่งกีดขวางต่างๆออก สี่ ใช้การควบคุมทางวิศวกรรม เช่นการระบายอากาศเฉพาะที่ หรือ exhaust ventilation ห้า ใช้มาตรการทางด้านบริหารจัดการ เช่น จำกัดเวลาการทำงานของคนงานในบริเวณใกล้แหล่งที่มีอันตราย หก ใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล เช่น แว่นตากันสารเคมี หน้ากากกรองสารเคมี และถุงมือป้องกันสารเคมี เป็นต้น เพื่อความปลอดภัย